ไงเรามาสมัครอะ เลข39แม่
ไม่ต้องพรุ่งนี้ค่อยปั๊มให้เขาได้ไหม แต่ทุกวัน
เรียนเชิญค่ะเจ้าสาวเรียนเชิญค่ะ ถ่ายรูป before หรือยังคะ อาจารย์อยู่ฝั่งนี้ค่ะปิ๊ก พร้อมไหมคะ พร้อมจะนับถอยหลังไปด้วยกันหรือยังคะ10 5 9
ควรทยอยเอาลงก่อนเลยค่ะแถวหน้าเนี่ยค่ะ อ่ะ สตาฟ
ได้แล้วหนึ่ง
ไม่รู้ใครสวยกว่าใครเลยเนี่ย่ระหว่างนางแบบกับช่าง
นี ต้องได้ถ้วยใหญ่กลับบ้านไหมจ๊ะพี่พลอย
ยืมเสื้อเขายืม
ต้องได้สักหนึ่งใช่ไหม
เสื้อช่าง หมายเลข39ค่ะคุณกมลครุฑช่ำค่ะ นะคะเรียนเชิญท่านอาจารย์นพรัตน์พุ่มศรีอินทร์นะคะเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลและก็ผลิตภัณฑ์บอกต่อท่านดร.รัตติดายังคงเป็นผู้มอบผลิตภัณฑ์นกไทยค่ะ
อาจารย์ ออกมาแล้วตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออดูคนได้ถ้วยนะจ๊ะ คนได้มานะ ดีได้เลย โอเค